มึงจะไปไหนฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ตบหนูทำไม
ฮะ กูบอกกี่ครั้งแล้วที่นี่ถิ่นกู
เฮ้ยพี่ใจเย็นใจเย็น
ไม่ฟังอ่ะเสียเหี้ยอะไรมึงอ่ะกูคุยกับมัน
เดี๋ยว มันสิทธิ์ของกูไหม
สิทธิ์ไหลก็นี่มันถิ่นกูกูบอกกี่ครั้งแล้วป้ายข้างหน้าก็มีไม่อ่านอ่ะ
ไม่เอาพี่ไม่เอา
ไม่เอาเหี้ยอะไรวะฮะ
มึงตบกูอีกดิอะ
ไม่มึงห้ามไหมก่อนเอาอีกรอบอ่ะ
เฮ้ยพี่ใจเย็นดิ
ตบกูอีกดิ
ใจเย็นเหี้ยอะไรมึงเก่าได้ก่อนฮะ
โอ้ ลูกค้าเขาก็เลือกได้ป่ะ
มึงเก่าอ่ะ
เอ้าพี่เก๋าพี่
เก่าเหี้ยอะไรหนา
เฮ้ย
เอ้าแล้วพี่ตบผมทำไมเนี่ยฮะ
แล้วมึงเก่าเหี้ยอะไรกูคุยกับมันมึงเสียอะไร
เอ้าก็ก็กูขับมาส่งลูกค้าไง
แล้วมันไม่เรียกพวกกู ส่วนลูกค้าเหี้ยอะไรที่นี่ก็วินตั้งเยอะแยะมึงไม่เรียกอ่ะ
เออ ลูกค้าเขาก็มีสิทธิ์เลือกป่ะไอ้เหี้ยแล้วมึงทำทรงเหี้ยของมึงเนี่ยฮะ
แล้วมึงเก่าเหี้ยอะไรฮะปากมึงดีนะก่ะ
เออปากดีทำไมอ่ะ
ปากดีเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ย
แล้วมึงไม่เรียกพวกกูอ่ะคนตั้งเยอะแยะ
มึงก็ใจเย็นๆดิ
ใจเย็นเหี้ยอะไรวะฮะ
เหี้ยมึงตบเขาทำเหี้ยอะไรมึงบ้าเปล่า
มึงเสือกอะไร
ทำไมกูจะตบไม่ได้ทำไมพ่อมึงคุมที่นี่ไงฮะมึงเก่าอ่ะหรือกลัวพ่วนกูมามึงเอาไง
ก็ใจเย็นๆดิใจเย็นก่อนเออค่อยๆคุยกัน
ข้างหน้ามึงก็เรียกพวกกูดิเนี่ยมึงก็เรียกพวกกูมึงจะเรียกมันมาทำไม
ก็ลูกค้าเขาอยากนั่งเองอ่ะ
อยากนั่งก็นั่งพวกกูได้
เขาก็เลือกได้ป่ะไอ้เหี้ย
ก็เรียกพวกกูดิก็อยู่อย่างนี้กันเต็มอ่ะถิ่นมึงมึงก็ไปอยู่ดิไม่มีถิ่นไงมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงจะให้กูทำยังไงอ่ะลูกค้าเขาเรียกกูอ่ะ
คนเห็นกับเราตั้งเยอะตั้งแยะไม่ไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่
นี่มึงเก่าเหี้ยหนา
มึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
มึงโทรเหี้ยอะไร
ชักเยอะแล้วไอ้สัส
ทำเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ย
มึงเอาไหม มองเหี้ยอะไรกูบอกให้เรียกพวกกูตั้งหลายรอบ มึงก็ไม่ทำ มึงไปที่อื่นมึงก็ทำได้มึงไม่ทำวะฮะ
ไอ้เหี้ยแล้วมึงจะมาพูดเหี้ยนักหนาวะฮะ
มึงเก่าได้ก่อนวะฮะมึงเก่าได้ก่อน
ฮะ เออกูเก๋าทำไมอ่ะ
เก่าเหี้ยอะไรมึงเอาอีกรอบไหม
มึงก็เอาดิสัส
เอาอีกรอบไหม
เหี้ยปากดีเป็นไรบ้างไหมครับ
ไม่ไม่เป็นไร
แล้วคุณจะทำยังไงต่อ แจ้งความไหม
หนูไม่ หนูไม่รู้เหมือนกันนะคือแถวนี้แม่งก็เป็นอย่างเงี้ยคือไรเดอร์ไม่กล้ามาแล้วอ่ะ
คุณก็แจ้งความเลยคราวหน้าเขาจะได้ไม่มายุ่งกับคุณอีก
แล้วถ้ามันรู้ว่าหนูแจ้งความล่ะ
มันก็ไม่เป็นไรหรอกคุณก็ปลอดภัยด้วยไม่รู้อ่ะ
ขอบคุณพี่มากนะคะ
โอเคครับ ช่างแม่งปล่อยแม่งอยู่เนี่ยแหละแม่งปากดี
พี่ขับรถดีๆค่ะ
โอเคครับ ไปไปด้วยกันครับ เอาก็เมื่อกี้คุณเรียกผมก็ไปดิ ถ้าจะเสียรอบโอเค